ไอ้พวกลูกหมาเอ้ยส่งมาแต่ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ยอยากให้ฉันซัดง่ายๆใช่ไหม
แกจะไม่ได้มีทางหนีแน่ในรอบนี้
โอ้งั้นบ๊ายบายนะ
เฮ้ย
โอ้ย เจ็บไปหน่อยแต่ก็พอไปได้โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จะไปทำอะไรให้แกโกรธมากขนาดนี้เนี่ย
ฉันไม่บอกหรอกถ้าแกไม่โดนเองแกก็จะไม่รู้
โอ้ยโอ้ย ไอ้พวกขี้ลุม
ไอ้น่าสมเพช
อีงั้นก็เจอนี่หน่อยเซอร์ไพรส์ไหมล่ะที่ฉันมีเยอะนี่
เฮ้ยแกไปเอามา จากไหนวะ เอ้ยผู้ชมลองต่อคำดู
เฮ้ย ไอ้เจ้าเอสโอ้ย
โอ้ย อีแกโดนปืนหา อะไรวะอะ
ขอรับปืนหน่อยละกัน
ปี
เอามาทดแทนโอ้ย
แก แกนะแกแกกล้าได้ยังไงเอาอาวุธฉันมาต่อกรฉันเนี่ย
โอ้โหอยากจะร้องไห้เลยอ่ะมัวฮ่าฮ่า
เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
อะไรวะ โอ้ไอ้ขี้ขลาดตาขาวเอ้ย เป็นลูกหมาเลยไปแล้ว
อืมไอ้โง่
โอ้ย เล่นตุยหลัง
ลุกขึ้นมา
โอ้ย โอ้ย
ฉันบอกให้แกลุกขึ้นมาไงโง่
เฮ้ยเอาไว้
คนโง่เลยว่ะ
เฮ้ย
อืมนั่นเอาอาวุธแกคืนไปฉันไม่ต้องการแล้ว
อืม
ตายได้อนาถน่าสมเพช นั่นทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของนายใช่ไหมโคตรน่าสมเพชเลยว่ะ
เอ้ย
แกนะแก
ฉันยังไม่ตายเฟย
นั่นโดนแทงไปอีกจึก
โอ้ยเล่น
อยู่ด้านล่างไว้อย่าเสือกขึ้นมาล่ะ
ช่วยด้วยอย่ามาจับหนูนะ หัวหน้า แล้ว อย่ามาจับ ว้า เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะใช้อาวุธลับและ พวกหน่วยรบพิเศษ
Fire in the hole!
ยิงไล่มาด้วย
เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วจีหน่อยไม่โดนไหม
หวี เดี๋ยวก็กัดคอเลย
ฉันกลับมาแล้วในร่างวิญญาณ
แกยังรอดอีกเหรอ
เฮ้ย
เหมือนว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรให้พวกแกเลยนะไอ้เจ้าโง่
แกได้พบจุดจบของแกหรือไม่ก็ตายไปในทันที
อ้าวแกก็น่าสมเพชเช่นกัน
ลืมฉันไปหรือเปล่า อ้อ อะไรทำให้คุณโผล่มันเนี่ยผู้บัญชาการ แกแกรู้ดีของฉันฉันไม่ปล่อยให้เพื่อนสนิทฉันฉันหลันหรอก
เนาะ
อย่าลืมที่แกทรยศ แกไม่มีแม้แต่ฝีก้าวเดียวที่จะต่อกรฉัน
สวัสดีค่ะ
จริงเหรอ นั่นบ้ามาก หรือสิ่งเล็กๆหนึ่ง
เอ่ม
อย่าลืมที่จะถาม เออเออเออ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันคือจีแมน นั่นคือสิ่งที่โลกให้แกเหรอ อะไรคือเป้าหมายของแก โอ้ ลองมาสู้ดูสิเดี๋ยวแกจะได้รู้ไอ้สันแล้ว ไอ้ควายเอ้ย
รอด้วย อยากตามไปดูจัง โอ้ย
เฮ้ย
ฉันยังไม่ตายนะเฟ้ยอย่าลืม
แต่ก็ไม่ได้ถูกฆ่านี่เอ้ยรีบวิ่งก่อน ควันดำ รสชาติอร่อย